สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาเนาะพร้อมกับเมนูของหน้าหนาวนะเจ้า เฮาจะมาเยียะข้าวนึกงานะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นงาเนาะ งาขี้หม่อนนะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดไว้นะเจ้าเนาะ นี่นะ นี่เจ้าเป็นงาขี้หม่อนเป็นเม็ดจีนะ นี่เจ้า เสร็จแล้วนะเจ้าก็จะมีน้ำตาล มีเกลือ แล้วก็มีกะทิ แต่ว่าถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมนะเจ้าเปิ่นจะมีแค่งากับเกลือแค่นั้นนะเจ้า ตอนนี้นี่เริ่มพัฒนาสูตรขึ้นมาเนาะใส่กะทิใส่น้ำตาลตัวนะเจ้า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะเจ้า เนี่ยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่เฮานึ่งไว้เนาะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ย่าหมดนะ แบ่งย่านะเจ้าเนาะ อันนี้เฮายังบ่ได้ฟื้นข้าวเตือเนาะ นี่เฮาก็จะมาฟื้นข้าวกดลงอีกนะเจ้า กลับมาด้านมันขึ้นมา นี่เจ้า ทิ้งไว้แหมสักกำนะเจ้าเนาะ นี่เจ้าตอนนี้เฮาก็จะมาทำน้ำปรุงข้าวนึกงาเฮาเนาะ ใส่กะทิลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วแต่นะเจ้ามักหวานมักหยังก็ใส่ตามที่เฮาชอบไปเลยเนาะ แล้วก็เกลือ ตั้งไฟอ่อนนะเจ้า เคี่ยวกะทิกับน้ำตาลให้ละลายเนาะ หลังจากนั้นนะเจ้าเฮาก็เอางาของเฮามาปั่นเนาะ คนสมัยก่อนเปิดก็ตำเอานะเจ้า นี่นะเจ้าตอนนี้งานี่เฮาก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะเจ้านี่ หอมไว้นะเจ้านี่นะ เจ้าตอนนี้ข้าวเฮาสุกแล้วเนาะ เฮาก็เทน้ำกะทิลงไปเลย เนี่ยนักเนี่ยน้อยแล้วแต่เฮานะเจ้าเนาะ เราก็เอางาลงไปเจ้า ใส่นักๆเลยเนาะหอมดี แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยกันนี่ หลังจากนั้นเอาข้าวมาใส่เลย นี่เจ้า เฮาก็เอาข้าวที่เฮาปดมาใหม่ๆเนี่ยใส่ลงไปเจ้า ต้องใส่ตอนที่มันร้อนๆเนาะ ปอก่อน แล้วทำการคลุกเลยเจ้า ต้องใส่ตอนตีข้าวมันร้อนๆตัวนี้เนาะเจ้าเนาะ ถ้าเราดูว่างาเขาน้อยนะเจ้า เราก็ใส่เพิ่มได้เลย ใส่ตอนตีมันร้อนนี่นะ แล้วก็คลุกเข้าไป อันนี้เป็นสูตรที่แบบว่าฉบับปรับปรุง มีการเพิ่มเติมกะทงกะทิน้ำตาลอย่างเข้ามาเนาะ เดี๋ยวมันจะมีสูตรดั้งเดิมที่จะมันจะมีแต่เกลือกับ อ่า งาเนาะ นี่นะเจ้าอันนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเนาะเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะทิ้งไว้นะเจ้าปิดฝาทิ้งไว้สักกำให้ข้าวมันดูดน้ำกะทิน้ำไอ้อย่างของเราลงไปเนาะ ปิดฝาไว้เลย นี่นะเจ้าหลังจากที่เราทิ้งข้าว ไว้สักกำเนาะคือข้าวมันดูดน้ำกะทิเข้ามานะเจ้าเนาะดูดน้ำกะทิเข้าคือเส้นคือข้าวมัน อืดสักหน่อยนะเจ้านี่เจ้าอันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าตอนนี้เราก็จะเก็บไว้ใน กับได้เลยในกล่องเนาะ แล้วแต่ใครจะกินก็กินได้เลยนะเจ้าอันนี้นะ เจ้า ก็เก็บไว้เลย เหมาะๆหอมๆเลยเจ้าอันนี้ก็จะออกมันๆเนาะมันๆเค็มๆหวานๆนิดนึงนะเจ้า นี่ข้าวนึกงานะเจ้า สูตรปรับปรุงนะเจ้าเนาะนี่นะ ค่ะหอมเลยนะเจ้ากินมาเจ้านี่หม้อขนาดเลยนะเจ้าลองไปทำกันดูนะเจ้าอ่าสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า